ส่วนคนสุดท้ายครับกำลังโดนทัวร์ลงครับก็คือ ผู้กองไบร์ทครับร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวรคนนี้คือน้องเล็กสุดอายุสามสิบปีนะครับคนนี้เนี่ยมีตำแหน่งถึงรองสารวัตรฝ่าย ตรวจคนเข้าเมืองขาออกตม.สุวรรณภูมิสังกัดสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับ คนนี้เนี่ยถูกตั้งคำถามนะฮะว่ามีเอี่ยวกับเรื่องเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นถึงตำแหน่งนายตำรวจนะแล้วยังโดนคุณดิวอริสราเนี่ยแฉซ้ำครับว่า ขับรถหรูนะลัมโบกินี่เนี่ยยศตำแหน่งเนี่ย ในสื่อเนี่ยเขาเปิดเผยมานะครับว่า ได้รับเงินเดือนเนี่ยรองสารวัตรเนี่ย เงินเดือนปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทแต่ว่าขับรถหรูนะฮะแลมโบกินี่ ไปทำงานครับคุณดิวบอกว่าไม่ทำงานนะฮะเที่ยวกลางคืนอย่างเดียวไม่เคยไปทำงานเลยแต่มียศมีตำแหน่งใหญ่โตนะ แล้วก็ชอบไปนั่งเฝ้าผู้หญิงที่คลินิกทำหน้านะครับล่าสุดเนี่ยผู้กองไบร์ทปฏิเสธนะฮะสิ่งที่โดนคุณดิวกล่าวหาเนี่ยว่าโอ้ยไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าขอยื่นเอกสารลาออกนะฮะลาออกจากราชการให้เหตุผลว่าต้องการไปดูแลบิดาที่ชราภาพพร้อมยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับคดีความของ พี่ชายเบนเดมอนแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดนะครับก็ถือว่าอ่วมทัวร์ลงกันโอ้โหสี่พี่น้องบอยเนี่ยฮะเจอคุณดิวอริสราทิ้งบอมนะฮะแล้วก็ยังมีการแฉนู่นแฉนี่กันออกมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ จับตามองไปที่แวดวงตำรวจนะครับว่า จะจริงจังแล้วก็ เข้าถึง รายใหญ่หัวหน้าแก๊งเนี่ยอย่างเบนเดมอนได้ขนาดไหนนะฮะเห็นว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีการติดต่อเข้ามามอบตัวนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงยังมีบุคคลในแวดวงสื่อหลายคนที่ออกมาตั้งคำถามต่างๆนะฮะนอกจากคุณดิวเนี่ยก็ยังมีทั้งคุณชูวิทย์นะก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานหลายๆอย่างว่ามันจะโปร่งใสแค่ไหนนะครับมีสื่อมวลชนรายใหญ่บางคนบอกว่ามีตำรวจได้รับเงินจากเนี่ยฮะมาเก๊าแปดแปดแปดเนี่ย ให้ช่วยเหลือในคดีฮะมีแชทหลุดที่บอกว่าเป็นคนสนิทของเบนซ์เดมอนเนี่ยส่งหาคุณดิวครับว่าต้องการจบเรื่องนี้ครับอยากจะจบแล้วไม่อยากให้แฉต่อแล้วมันวุ่นวายนะก็โอ้โหเป็นอะไรที่ชุลมุนวุ่นชุลเกครับมั่วไปหมดเลยครับทีเนี้ยชาวเน็ตก็ติดตามข่าวสารกันอย่างเมามันนะฮะอะไรที่เสพแล้วก็ต้องเอามาวิเคราะห์พิจารณานะครับว่ามันจริงเท็จแค่ไหนนะครับก็วันนี้นำมาฝากกันนะฮะสำหรับพี่น้องสี่บอครับมีใครบ้างครับก็ตามรายชื่อที่บอกมาเลยนะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
เออ เออเออกวัก
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง